อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ ขอความสันติสุข จงประสบแด่พี่น้องที่เคารพ ที่รักทั้งหลายที่ ให้ความสำคัญกับการศึกษาอันอิสลาม ที่เข้ามาศึกษา จากหน้าเพจนี้ และแม้แต่หน้าเพจอื่นๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอิสลามเนี่ยก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะส่งเสริมให้พี่น้องได้ศึกษา ในขณะที่ผมพยายามทำ คลิปวิดีโอหรือว่าถ่ายทอดสดอะไรต่างๆเนี่ยก็เพื่อต้องการให้พี่น้องได้ศึกษา อิสลามเนี่ยต้องศึกษาอย่างที่เราย้ำกันอยู่ตลอดเวลาว่าอิสลามเนี่ย ศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่สอนให้เราเนี่ยเรียนรู้ศึกษา ไม่ใช่ว่าเราจะมีความเชื่อเรา ปฏิบัติศาสนกิจเนี่ยตามอารมณ์ ตามความคิดเห็นเนี่ย เพราะศาสนานี้เป็นศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาคำสอนก็ต้อง มาจากวะฮยูของอัลลอฮฺผ่านท่านนบี ในทำนองเดียวกันวันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการอาบน้ำละหมาด นะ การอาบน้ำละหมาดเนี่ยขอย้ำว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำความสะอาดในทางศาสนบัญญัติ นะอัตตอฮาเราะห์อัชชะรอียะห์ก็คือเป็นการทำความสะอาดที่เกี่ยวกับศาสนบัญญัติ เมื่อเป็นความสะอาดที่เกี่ยวกับศาสนบัญญัติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำละหมาดการตะยัมมุมการอาบน้ำวาญิบเนี่ย สิ่งที่ท่านนบีปฏิบัติและทำแบบอย่างให้เราเนี่ยมันมาจากอัลลอฮ์ นะมันมาจากวะฮยูของอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ส่งท่านญิบรีลเนี่ย มาสอนท่านนบี ขอยกตัวอย่างเช่นการอาบน้ำละหมาดนี่แหละ นะญิบรีลเนี่ยได้มาสอนท่านนบีไม่ใช่นบีคิดเอง นะ สิ่งที่ญิบรีลเนี่ยเอามาจากไหนญิบรีลเขาเอามาจากวะฮยูของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ต้องการให้อาบน้ำละหมาดอย่างไรอัลลอฮ์ก็ ส่งญิบรีลมาสาธิตมาสอนให้กับท่านนบี จุดย้ำก็คือเพื่อต้องการที่จะให้พี่น้องเราทั้งหลายเนี่ย ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติศาสนกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการอาบน้ำการทำความสะอาดเนี่ยเช่นอาบน้ำละหมาดเนี่ยให้เป็นไปตามสุนนะห์ของท่านนบี ไม่อย่างนั้นเนี่ยพี่น้องก็จะล้มเหลวในวันอาคิเราะห์ โดยคิดว่าแบบนั้นก็ได้แบบนี้ก็ได้ตักลิดเชื่อตามคนอื่นโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงนะ เพราะว่านี้มันเป็นเรื่องของอิบาดัต นะเป็นเรื่องของอิบาดัตไม่ใช่ว่าโอ้ฉันเนี่ยตามที่ปู่ย่าตายายของฉันอาบน้ำละหมาดก็อาบกันแบบนี้นะ ไอ้เหล่านี้หรือมีความเข้าใจว่าการปฏิบัติตามนบีคือเป็นสุนัต คำว่าเป็นสุนัตตามความเข้าใจของบางท่านนี่ก็คือตามก็ได้ไม่ตามก็ได้ นะอันนี้คืออันตรายอย่างยิ่งเลยนะ มีฮะดีษอยู่บทหนึ่งนะก็คือรายงานโดยท่านซิดบินฮาริซะห์เนี่ย อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจาก ได้รายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องเกี่ยวกับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย โดยท่าน ซิดบินอัลฮาริบินฮาริซะห์เนี่ย ท่านได้กล่าวว่าอันนายิบรีลาอะลัยฮิสสลามนะแท้จริงยิบรีน อะลัยฮิสสลามเนี่ยอาตาฮู ได้มายัง ท่านนบี ฟีอาวาลิมาอูฮิยาอิละฮีในช่วงแรกของสิ่งที่ถูกวะฮยูมายังท่านนบี แล้ว ฟะอัลลามะฮุลวุดูอาวัสศอลาตะแล้วยิบรีนเนี่ยได้สอนการอาบน้ำละหมาดว่าวุดูเนี่ยและการละหมาดให้กับท่านนบี อันนี้คือฮะดีษ รายงานโดยอิหม่ามอะห์มัดในมุสนัดของท่าน แล้วก็ท่านเชคอัลบานีเนี่ยเชคอัลบานีเนี่ยได้ ระบุว่าเป็นฮะดีษซอฮีห์ ซึ่งท่านได้ระบุไว้ในอัสซินซิละอัสซอฮีฮะห์ ฮะดีษหมายเลข841และในขณะเดียวกันเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าอินนามาอุมิรตุบินวุดูอีอิซากุมตุอิลัสศอละห์ แท้จริง ฉันเนี่ยถูกสั่งให้อาบน้ำละหมาดนะเมื่อฉันเข้าสู่ละหมาด ก็คือเมื่อฉันเนี่ย จะละหมาดเนี่ยก็ให้อาบน้ำละหมาดก่อนอันนี้ในกรณีที่ว่าเมื่อเราไม่มีอาบน้ำไม่มีน้ำละหมาดค่อยอาบน้ำละหมาดพูดง่ายๆก็คือการอาบน้ำละหมาดเนี่ยเป็นเงื่อนไขของการละหมาดต้องอาบน้ำละหมาดก่อน จึงจะละหมาดเนี่ย จากหะดีษที่ได้ระบุเนี่ยนะ ที่เห็นว่าเรื่องของการอาบน้ำละหมาดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำความสะอาดตามศาสนบัญญัติเนี่ย มันมาจากวะฮยูของอัลลอฮ์ มันมาจากวะฮยูของอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ให้ท่านยิบรีนอะลัยฮิสสลามเนี่ยมาสอน ท่านนบีก็เหมือนกับการละหมาดเนี่ย ยิบรีนได้มาละหมาดนำท่านนบีถึง5เวลา นะก็คือ ทั้ง5เวลาเนี่ยยิบรีนมาสอนท่านนบี แล้วเราคิดได้อย่างไรว่าตามนบีเนี่ยเป็นแค่สุนัตไม่วาญิบ นะเลิกความเชื่อแบบนี้เสียนะ แล้วต้องจำเอาไว้ว่าการปฏิบัติตามนบีแบบอย่างนบีเป็นวาญิบหมายความว่าในเรื่องที่เป็นข้อบังคับ ทางศาสนาก็วาญิบจะต้องทำตามแบบอย่างนบี ในเรื่องที่ไม่เป็นข้อบังคับสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้ทำเนี่ย วิธีการแบบอย่างก็ต้องทำตามแบบอย่างนบีเพราะเป็นแบบอย่างที่อัลลอฮ์ได้วะฮยูมาอย่างท่านนบี นี่คือสิ่งที่จะนำเอามา พูดกับพี่น้องนะเพราะว่าเป็นห่วงว่า เราละหมาดกันเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอาบน้ำละหมาดถูกต้องหรือยังนะเรารู้ไหมว่าท่านนบีอาบน้ำละหมาดอย่างไร เรารู้ไหมว่าท่านนบีตะยามมอย่างไรเรารู้ไหมว่าท่านนบีอาบน้ำวาญิบอย่างไร เมื่อเราปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกต้องซึ่งเป็นอัตตอฮาเราะห์อัชชะรอียะห์เนี่ยเป็นการทำความสะอาดตาม ศาสนาบัญญัติเนี่ย เราทำไม่ถูกต้องเนี่ยแล้วไปละหมาดเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบรับละหมาดได้อย่างไร เพราะความสะอาดเนี่ยเป็นมิฟตาฮุสศอละห์ นะเป็นกุญแจไขไปสู่ละหมาดเนี่ยถ้าเราทำความสะอาดไม่ถูกต้องเช่นอาบน้ำวูดุไม่ถูกต้องเนี่ย ละหมาดเราจะใช้ได้อย่างไรละหมาดเราจะถูกต้องจะ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์รับได้อย่างไร อันนี้คือสิ่งที่นำมาย้ำนำมาเน้นกับพี่น้องนะ ขอให้ได้ศึกษากันนะขอให้เรียนกันในเรื่องของศาสนา อย่าคิดว่า ทำไปเถิด นะ ทำไปเถอะนะดูอย่างนี้บางคนทำไปเถอะ ทุกคนต่างก็มีเป้าหมายเดียวกันนะก็คือกลับไปหาอัลลอฮ์ใช่ถูกต้องกลับไปหาอัลลอฮ์แต่ท่านจะกลับไปหาอัลลอฮ์แบบไหน กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์หรือจะกลับไปสู่ความกริ้วของอัลลอฮ์ ถ้าท่านไม่เรียนศาสนาไม่เข้าใจเรื่องศาสนาท่านตาม ความคิดเห็นตามอารมณ์ของท่านท่านไม่เรียนซึ่งเป็นข้อบังคับในทางศาสนาเนี่ยแล้วท่านบอกว่า ทุกคน ก็มีเป้าหมายเดียวกันกลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยแล้วท่านจะกลับไปหาอัลลอฮ์แบบไหน ถ้าไม่รู้เรื่องศาสนาแล้วท่านจะกลับไปหาอัลลอฮ์แบบไหน อันนี้คือเป็นสิ่งที่ย้ำในวันนี้เนี่ยคือด้วยความรักด้วยความเป็นห่วง ครับพี่น้องที่เคารพนะ เรากล้าพูดนะสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นความจริงเพื่อให้พี่น้องได้เข้าถึงข้อเท็จจริงนะ ด้วยความรัก ด้วยความเป็นห่วงนะก็ขอย้ำว่าพี่น้องที่เคารพทั้งหลายว่า เรามาศึกษา เรื่องของอากีดะห์ก็ดีเรื่องของ การประกอบศาสนกิจอิบาดะห์ก็ดีเนี่ย ดูว่าท่านนบีได้สอนอย่างไร ดูว่าท่านนบีได้ทำแบบอย่างเอาไว้อย่างไรนะ อย่าได้สุ่มเสี่ยง ตามที่ คนนั้นว่าทีคนนู้นว่าทีเนี่ยแล้วถ้าพี่น้อง กลับไปหาอัลลอฮ์เมื่อไหร่แล้วนี่พี่น้องทำไม่ถูกต้องเนี่ย ก็พี่น้องไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวอีกต่อไป ขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดชี้นำ พี่น้องของผมที่เคารพทุกท่านเนี่ยให้ได้ศึกษาให้ได้เข้าใจในศาสนา เพราะความดีงามเนี่ย ที่จะได้รับในวันอาคิเราะห์นั้นก็คือผู้ที่ เขาเข้าใจในศาสนาที่ท่านนบีก็ได้ยืนยันเอาไว้เราก็ได้ย้ำหะดีษนี้กับพี่น้องมาหลายต่อหลายครั้งแล้วก็วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์